คลิปนี้สำหรับคนมีตังค์ครับ คนมีตังค์ครับพร้อมเปิดโรงงานได้ทันที เพียงเซตนี้เซตเดียว ผลิตเฟอร์นิเจอร์ครบทั้งระบบครับ
เซ็ต Smart Factory จาก D-MAT มีทั้งเครื่อง CNC ที่สามารถสต็อกหัวได้ถึง 24 ดอก เปลี่ยนหัวอัตโนมัติโดยไม่ต้องหยุดเครื่อง แม่นยำสูง แถมยังมีโต๊ะสุญญากาศยึดชิ้นงานแบบแน่น ๆ เครื่องปิดขอบ D8 ที่ปิดขอบได้ถึง 8 สถานี เป็นระบบอัตโนมัติรองรับไม้ทุกชนิดทำงานต่อเนื่องได้ทั้งวัน และเครื่องเจาะข้างมีหัวเจาะถึง 4 หัว มาพร้อมระบบเลเซอร์จับตำแหน่งอัตโนมัติแม่นยำสุดๆ ไม่ว่าจะเป็นเจาะ รูเดือย รูสกรู บานพับข้อเสือ บานพับผีเสื้อ ก็ทำได้ทั้งหมด
เหมาะสำหรับคนอยากเปิดโรงงานโดยไม่ต้องเริ่มจากศูนย์ครับ แค่มีตังค์ก็เริ่มได้ทันทีเลยครับเซตนี้นะครับราคา 2,364,000 บาท ได้ครบทั้งเซ็ตรวมถึงชุดปั๊มลมและโต๊ะยกไม้ด้วยเลยครับ
คืนทุนเร็ว หากคุณรับงาน 300,000 บาทต่องาน คุณจะได้กำไรมากถึง 150,000 บาท ในระยะเวลาแค่ 5 วันเท่านั้นเองครับกำไรที่ผมบอกไปอันนี้หักต้นทุนค่าแรงและค่าวัสดุเรียบร้อยแล้วนะครับ
ต่อไปติดตั้งทั่วประเทศแล้ว
มากกว่า 200 โรงงาน
และยังข้ามไปถึงประเทศเพื่อนบ้านอย่างลาวอีกด้วย เราครบจบตั้งแต่สอนออกแบบ เทรนโปรแกรมนำเข้าผลิต
และสอนประกอบตู้
ถ้าคุณมีทุน D-MAT ช่วยคุณเปิดโรงงานได้ทันที อย่ารอช้าครับ ติดต่อมาเลยที่แอดไลน์ D-MAT ครับ